สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ Boss Kanta อยู่ที่ที่ดินแบ่งล็อกอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เป็นที่ดินมหาขุมทรัพย์นะคะ 360 องศาวิวภูเขา 360 องศาด้านหลังนั้นนะคะ อยากจะแนะนำเชิญชวนทุกคนนะคะ 1 ล็อก 100 ตารางวานะคะ 250,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองกาญเพียง 30 นาทีเท่านั้นเองนะคะ อยู่ใกล้ๆกับแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสายธารไอยรารีสอร์ทสุดยอดของการล่องแพลอยคอสวนสนุกลอยน้ำปางช้างไทรโยค เส้นทางรถไฟสายมรณะถ้ำกระแซง ปราสาทเมืองสิงห์นะคะ น้ำตกไทรโยคน้อย และที่สำคัญอยู่ใกล้กับ ที่ว่าการอำเภอไทรโยคใช้เวลาเดินทางเพียงไม่ถึง 5 นาทีเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลไทรโยค แล้วก็อยู่ใกล้กับทวายด้วยจ้ะทุกคนทะเลทวายมีดีกว่าที่คุณคิดนะคะ สามารถซื้อได้ทั้งสดและผ่อนนะคะ และสามารถติดต่อมาที่ Line แอดของเราได้เลยค่ะ